ก็ต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel ไม่ได้มีเรื่องเดียวเสี่ยโบ๊ท-เสี่ยเน้าแฉละเอียดเหตุพานักมวยออกพ้น ONE ก่อนจะไปชมคลิปกันช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง แอท พี เค สอง สี่ ครบจบทุกความมันพักยก สองสี่ หลังจากประกาศว่ามวยค่ายเพชรยินดีจะไม่ต่อยในวันแชมเปี้ยนชิพอีกแล้ว เสี่ยโบ๊ทก็ไม่รอช้าเผยสาเหตุแบบละเอียดว่าเพราะเหตุใดจึงจบลงแบบนี้ ซึ่งเจ้าตัวและเสี่ยเน้าวิรัตวชิระวงศ์ได้เล่าอย่างละเอียดเปิดเผยถึงสาเหตุของการแยกทางในครั้งนี้ประเด็นแรกที่ถูกหยิบยกขึ้นมาคือวันแชมเปี้ยนชิพไม่ได้มองเพชรยินดีเป็นตัวเลือกแรกๆอีกแล้วแบบเช่นสมัยก่อนและอันดับต่อมาจากศึกวันหนึ่งหกหนึ่งที่มีประเด็นดราม่าว่าเสี่ยโบ๊ทเป็นหัวหน้าคณะแต่กลับไม่สามารถเข้าไปเชียร์เพชรมรกตได้แต่กลับมีบางรายที่ไม่ได้เกี่ยวกับมวยในวันนั้นเข้าไปนั่งชมในฐานะคนดูซึ่งเจ้าตัวยืนยันว่ามีหลักฐานชัดเจนอีกด้วยว่าแฟนมวยรายนั้นเป็นใคร นอกจากนี้ยังมีอีกหลายประเด็นที่พูดออกมาเช่นในไฟท์ที่เพชรมรกตพ่ายแพ้ให้กับตะวันฉายโดยปกติแชมป์โลกจะต้องได้สิทธิ์ในการนั่งเครื่องบินชั้นธุรกิจและเมื่อถึงที่หมายจะต้องมีรถตู้ราคาแพงมารับแต่เสี่ยโบ๊ทเล่าว่าครั้งนั้นเพชรมรกตและคณะกลับได้ตั๋วของแอร์เอเชียซึ่งเป็นชั้นประหยัดเท่านั้นยิ่งกว่านั้นยังมีอีกหลายประเด็นที่เจ้าตัวไม่สามารถเอ่ยออกมาได้ซึ่งหลายๆเรื่องที่สะสมมาส่งผลให้มาถึงจุดแตกหักและขอยืนยันว่านับจากนี้ไปหกนักมวยของค่ายเพชรยินดีจะไม่ต่อยในศึกวันแชมเปี้ยนชิพอีกแล้วและอนาคตจะหันไปจัดแข่งขันด้วยตัวเอง